เออ สิบสี่จุดหนึ่งสอง แล้วทุกคนทำไงดีอ่ะ หรือว่าเราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนป้าแล้วค่อยมาปิดไลฟ์ <laughs> ทุกคน งั้นทุกคนก็อยู่นี่ไปก่อนนะเราจะแต่งตัวค่ะทุกคนนะคะ ปิดขี้เกียจกัน ทุกคนก็อยู่นี่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะแต่งตัวค่ะ นะคะ ทุกคนก็เมลหันเมลหันกล้องไปทางนู้นแล้วทุกคนไม่มีทางเห็นแน่นอนนะคะ แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาต นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันค่ะนะคะท่านพี่ เราคิดอะไรก่อนเธออ๋อเมื่อกี้ปิดขี้เกียจนะคะ ร้องดังจังเลยครับ แน่นอนนะคะ ตกใจตกใจหมด อาบน้ำยังนะ อาบแล้วค่ะนะคะ อาบแล้วไงเมื่อกี้ตอน loading ไงเบลแบบว่าวิ่งผ่านน้ำอืมแต่เบลสระผมแล้วเมื่อวาน นะคะฮิอีอีนะคะอีทุกคน เบลก็ไม่ได้ลกซกมกขนาดนั้นป้า เออ เปลี่ยนชุดก่อน <laughs> วันนี้จะใส่ชุดอะไรดีนะ อืม วันนี้เราจะใส่แต่งตัวอะไรดี อูอีอาอูอีอาอีอู อาอีอูอาอีอูอาอีอาอูอีอาอีอาอีอู อาอีอูอาอีอาอูอาอีอาอูอีอาเป็นไรอะ ไหวปะ ไหวปะคนไม่ไหว ใส่อะไรดีอะคือไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แล้วเนี่ยมีแต่เสื้อผ้าซ้ำๆแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าประหยัด นะคะอืม พอดีเลยชวนพี่กาตุ๋ยไปงานหนังสือหาซื้อการ์ดทีมฮาโลวีนเออใช่ไหม เนาะต้องต้องชวนไปแล้วล่ะทุกคน เออ หุยแต่ถ้าไปงานหนังสือนี่เมลล้มละลายแน่เลยทุกคน นะคะ <laughs> ล้มละลายแน่นอนไม่นะอ่า เปลี่ยนชุดกันทุกคนนะคะ แป๊บหนึ่ง พอดีเลยชิลไปเลยว่าแต่วันนี้ไปไหนเหรอวันนี้ก็ออกไปข้างนอกค่ะไปทำงาน <laughs> ไปทำงานที่เรารักกันค่ะ นะคะ ทุกคนได้ยินเมลไหมผมเข้ามาผมตกใจเลยสวัสดีค่ะพี่เมลสวัสดีนะคะตอนนี้ พี่เมลกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ ก็อย่าแอบดูนะคะเพราะว่า เพราะว่าไม่มีอะไรให้ดูนะคะเพราะว่า หันกล้องไปทางโน้นค่ะ นี่ ใส่ก่อนทุกคน วันนี้แต่งตัว ก่อน ใส่ชุด อะไร มันจะต้อง แต่งตัว แต่งตัวนี้เลยนะครับทุกคน งานที่เรารักและงานที่รักเราได้ยินยันอุอีอาเลย อุอีอาอีอู อยากได้เสื้อผ้าใหม่อ่ะ ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเลย ประหยัดตังค์อืม อืม จะล้มละลายได้ไงเดี๋ยวท่านพี่ก็สมทบทุนค่าเที่ยวงานหนังสืออุ๊ย ได้เลยค่ะนะคะ ขอบคุณพี่เพนกวินนะคะสำหรับ member สามสิบสองเดือนนะคะขอตัวไปทำงานก่อนนะคะผมสู้ๆกับงานนะครับได้เลยนะคะ โอเคมาแต่งตัวละ เลิศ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  แต่งตัวเลิศเลิศวันนี้ เลิศเลิศนะจ๊ะเลิศเลิศ เป็นไรอ่ะ ฟุบฟับฟุบฟับ ถามก่อนเต็มตู้หรือยังก็ก็เต็มอยู่ค่ะ <laughs> แต่เราไม่คือวันนั้นน่ะคุณแม่เอาเสื้อผ้าพี่สาวอะเอามาให้เมลแล้วมันก็เต็มตู้แล้วเสื้อผ้าพี่สาวมีแต่อันเชยๆทุกคนอุ๊ย แรงมากแต่มันก็เชยจริงอะ มันเชยมากแล้วเมลก็แบบว่าไม่ชอบอะทุกคนเข้าใจป่ะเก็ตป่ะ พองานหน้า แมวอะ ก็คือ เอ๊ะ ปุ้ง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  เอ่อแป๊บนึงนะขอหากางเกง ตึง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  จึงจึง จึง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  จึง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  Bang bang into the room, da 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 bang bang over you, da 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 wait a minute, no that you da, I'm in na na อืมอืม Bang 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 อ่ะอ่ะ ไหวไหมเนี่ย ทุกคนอ่ะเสร็จแล้ว แต่งตัวเร็วอะไรขนาดนี้ นะคะ เยี่ยม ทำไมทำให้รู้เราแล้วเวลาเมลแต่งตัวชอบร้องเพลงใช่ใช่ <laughs> ใช่คือคือเคยตอนอยู่หอกับเพื่อนใช่ไหม ไม่รู้ตัวจนเพื่อนทักว่าแบบเมล เมลรู้ตัวป้าว่าเวลาเมลแบบแต่งตัวหรือแบบทำอะไรอ่ะเมลต้องร้องเพลงทุกรอบเลย นะคะก็ไม่ไม่รู้ว่าเพื่อนรำคาญเราหรือว่าอะไรเหมือนกันนะแต่เพื่อนเพื่อนก็บอกว่าไม่ได้รำคาญ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน จริงๆแล้วเพื่อนอาจจะแบบว่าหยุดร้องเพลงดิ <laughs> อืม นี่นะคะ เหลือแต่งหน้าปะครับ ขี้เกียจทุกทุกวันนี้คือไม่แต่งหน้าออกจากบ้านแล้วแบบขี้เกียจมาก อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแต่งแล้วกันนะจ๊ะทุกคนนะคะ เพราะว่าแบบขี้เกียจแต่งทาทาแค่นี้ทาแค่กันแดดพอ แล้วก็ออกจากบ้านเลย จริงอันนี้เรื่องจริง อันนี้แบบทาแค่กันแดดแล้วออกจากบ้านจริงๆทุกคนทุกวันเนี้ยเพราะว่าเพราะไม่ทันนะคะ นะคะ ตอนนี้กำลังไอ้นี่อยู่ ตอนนี้กำลังใส่ถุงน่องสวยๆนะคะทุกคนแซ่บ <laughs> เราเล่น คือ โอ๊ยเพราะว่า มันจะได้เรียบร้อยทุกคนเข้าใจไหม ไปทำงงทำงานแล้วก็ต้องใส่ถุงน่องให้มันไอ้นี่ ค่ะเรียบเนียนสวยกิ้ง ทาเรียบง่ายเลยเธอใช่ทาแค่กันแดด ตอนเข้าใจคลาฟี่แล้ว ตอนนั้นลาฟี่บอกว่าเธอฉันน่ะเครื่องสำอางเพียบเลย แต่ฉันไม่ได้ใช้ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงไม่ใช้ <laughs> เพราะว่า เพราะว่ายุ่งจัดเลย <laughs> ยุ่งไม่มีเวลาแต่งหน้าเลยนะคะ อืม จึงจึงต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 ึงมาต้องมาแต่งโป๊ไม่ได้ปะมันก็ไม่โป๊ปะ มันก็ไม่ได้โป๊ไง ท่านพี่เรียบร้อยจะตายเนี่ยตอนเนี้ยเรียบร้อยเกินแล้วตอนเนี้ย อู้เห็นภาพเลย ผมชอบอ่ะ แซบยกสวน ใส่ก่อนทุกคนแป๊บนึง แต่งตัวในไลฟ์กันเลยทีเดียว <laughs> ทุกคนมาทำกางเกงหาย กางเกงเราหายไป ไหน หาก่อนแป๊บนึง มันอยู่ไหน กางเกงของฉัน กางเกงของฉันไปไหน หายไป ไหน ไม่รู้ แล้วทำไมเราต้องร้องเพลงด้วยงง งงมากอะ ปึ้ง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 อยู่ในตะกร้าผ้า เอ้ยอยู่จริงนะเหมือนจะอยู่จริง เอ้ย เศร้าเกินนะคะทุกคน อ๊ะมันหายไปไหนอะ หาไม่เจอทุกคนตอนนี้เมล เมลแต่งตัวแล้วค่ะเมลไม่โป๊แล้วเมลให้ทุกคนดูได้ เฮ้ แต่ว่าเมลกำลังตามหา อยู่ว่า อยู่ไหนไม่รู้ ร้องเพลงแม่นจังเลยนะเธอ แน่นอนนะคะแน่นอน แน่นอน นอนแน่ นอนแน่ เสร็จ โอเค อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ วางไว้ไหนก่อน เมลพับไว้นะทุกคนแล้วมันหายไป นี่ เสียงสะบัดแบบ <laughs> เสียงสะบัดแบบ โอเค วิหันไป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  แล้วทำไมฉันต้องมาแต่งตัวในไลฟ์ให้ทุกคนดู เพราะว่า เอ้ย โอเค โอเคเยี่ยม เรียบร้อย น่ารัก โอเค เสร็จ นะคะผู้หญิงใช้เวลาอาบน้ำ ห้านาทีแต่แต่งตัวสิบนาที <laughs> ทำไมไม่ลงไลฟ์ล่ะเพราะว่ามันเพราะว่ามันในนี่ไงทุกคนจะได้บอกว่า ติดตามแบบ real time นะคะอืม นะคะทุกคนอีกอีก นี่ไปคอนเทนต์เสียงในหัว <laughs> ต้องเสียงพี่เมลแต่งตัวเพลินจังเลยครับ <laughs> นะคะทุกคนอุ้ยแล้วต่อไปนี้เราก็จะมาทาครีมกันแดดกันค่ะทุกคนเพราะว่า เพราะว่าเราจะทากันแดด ก่อนออกไปข้างนอกเราต้องทากันแดดค่ะทุกคนไม่งั้นนะคะ หน้าเราก็จะไหม้ จ้าไม่เถียงไม่ว่าไม่ดุแล้วจ้า <laughs> ดีมาก ขอบคุณพี่ เพนกวินสำหรับการเป็น member นะคะสามสิบสองเดือนนะคะบอกว่าขอตัวไปทำงานก่อนนะครับผมสู้ๆกับงานนะครับคนสวยนะคะอุ๊ยท่านพี่นะคะเสียงในหัวก็คือท่านพี่ทำไมต้องไปทำงานด้วยอ่ะอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม อืมอันนี้คือเสียงในหัวนะคะอืม แต่ว่าถ้าถ้าเป็นในไลฟ์ก็ท่านพี่คะก็ตั้งใจกับการทำงานนะคะรักนะสู้ๆนะคะพี่เพนกวินจุ๊บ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 มุมุมุนี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่มังกี้นะคะเอาไว้คิดถึงมากพี่มังกี้บอกว่าอืมอ่า member ยี่สิบห้าเดือนนะคะสมาชิกหมดลืมดูยังไงก็ไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นยังไงบ้างหรอคะช่วงนี้เมลก็ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะยังเหมือนเดิมแค่เพิ่มเติมนะคะมีออกไปทำงาน <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็คือต้องมาแต่งตัวให้ท่านพี่ดูกันนะคะเนี่ยตอนเนี้ยนะคะอืม ก็ ขอบคุณนะคะท่านพี่นะคะคิดถึงมากมากมากๆดีใจที่เจอกันเนาะอืม ก่อนที่เราจะ ทาครีมกันแดดเราก็ต้องเช็ดหน้าก่อนนะคะทุกคนแบบว่าเช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์นะคะอืม เช็ดหน้าด้วยโทนเนอร์นะคะที่ที่ทุกคนเห็นหน้าตามันแปลกๆเมื่อกี้เนี่ยก็คือมันกำลังแบบ เอาสำลีแบบถูถูถูหน้าอยู่นะคะทุกคนเพราะงั้นเนี่ย ก็แป๊บนึงนะ <laughs> เชื่อเพราะแต่งตัวแบบเรียวดาว <laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอบ่ายสองครึ่งปุ๊บเนี่ย เราจะได้ลงไปกินข้าวแล้วก็ออกจากบ้านเลยนะคะนี่เป็นไงมันเรียกว่าวางแผนมาแล้วนะคะเช็ดทำไมอ่ะเช็ดให้มันแบบ หน้ามันคลีนจริงๆแล้วเราก็ค่อยทาครีมไงมันจะได้แบบไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันไม่รู้มันช่วยไหมอ่ะแต่มันจะได้แบบซึมครีมซึมลงไปอย่างแท้จริงอืม เสร็จแล้วเราก็จะ ทากันแดดกันนะคะทุกคน กันแดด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  ดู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  ดูดู ดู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 เอากันแดดหาย อยู่ไหนอะ กันแดดของฉัน หายไปไหน อ้า อ้า ติงตองอะทุกคน ทุกคนไม่เหนื่อยหรอ ทุกคนเหนื่อยไหมคะที่ ที่ต้อง ดูแลเด็กคนนี้ คือเราหากันแดดไม่เจอค่ะทุกคน เอ้ยอ๋อทุกคนวันนั้นน่ะเมลไปช้อปปิ้งมา เมลไปช้อปปิ้งมาแล้วเมลก็ได้ อันนี้มาค่ะทุกคน มันเป็นสเปรย์ที่เอาไว้ฉีดให้ตัววิงวิงวิง ทุกคนแล้วมันแบบมันน่ารักมากคือเมลไปซื้อมา เป็นมันมันเป็นสเปรย์ที่แบบว่าเอาไว้ฉีดผิวให้ให้ผิวมันวิงวับวิงวับทุกคนมันน่ารักมากเลยนะ อืม แป๊บนึงทุกคนมาทากันแดดก่อนมาทากันแดดมันต้องมองกระจกตรงนี้ นะคะทุกคนบอกตามใจเลยครับทำอะไรทำเลย <laughs> ทำอะไรทำเลยครับ แป๊บนึงนะคะทุกคนขอทาครีมกันแดดกัน แล้วมันก็ทาแค่นี้แล้วมันก็จะออกบ้านเลยเพราะว่า เมลขี้เกียจ เดี๋ยวเมลค่อยไปแต่งหน้าบน บนเอ่มบนรถ แต่งหน้าระหว่างทางแบบขึ้นรถอะไรก็จะแต่งหน้ารถเมล์ นะคะทุกคน <laughs> ฉีดใช่มันเป็นกากเพชรค่ะ มันเป็นแบบ มันเป็นเหมือนกากเพชรที่เอาไว้ฉีดผิวได้อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นของยี่ห้อคอสลุก ซื้อในซื้อในห้างนี่แหละ สเปรย์ทำให้ผิวใสหรอ มันมันเป็นสเปรย์ที่แบบว่าเป็น glitter เลยอะคือเป็นแบบว่าเป็น glitter คือเป็น glitter แบบ glitter glitter แบบ glitter ฉีดผิวเลยอะทุกคน อืม ฮะมันแต่งได้หรอ มันแต่งได้ค่ะ เอามาฉีดแบบพวกแบบตามแขนขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเป็นวิ่ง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 กลับเข้ามาเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เมลกำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ เอ้ยกำลังทากันแดดอยู่ค่ะ ใช่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเวลาผู้สาวแต่งหน้าอย่าถามหาเหตุว่าเพราะอะไร <laughs> เพราะว่า เพราะว่ามันสวย อืม มันสวยทุกคน ใช่ P'Mel หน้าฟุ้งฟิ้ง หน้าฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้งวันนั้นแบบว่าไปเที่ยว ไปเที่ยวใช่ไหมเราก็แบบว่าฉีดไปเที่ยวแล้วแบบเพื่อนก็ทักว่าแบบเฮ้ยทำไมผิวมันวิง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 อะไรอย่างเงี้ยอืม ใช่ เอาไว้ตอนดึกมันจะได้สะท้อนแสงในรถนะปลอดภัย <laughs> คือยังไงคือเหมือนได้เห็นเปล่งประกายมาตั้งแต่ห้าสิบเมตรอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ตลกเกินนะคะ เอากากเพชรไปแต่งหน้าเหรอ ใช่คือมันมันเป็นเหมือนสเปรย์ที่มีกากเพชรแล้วมันเอาไว้แบบฉีดเวลาที่แบบเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบว่ามันก็จะ มันก็จะมีประกายระยิบระยับออกมาทุกคน get ปะเออแล้วคือเป็นคนที่ทากันแดดเยอะมากนะคะ คือกันแดดเนี่ยหมดไปแล้วหลาย ซื้อมาเนี่ยหลายหลอดนะคะ เดือนหนึ่งทาเข้าไป ทาเยอะมาก ตบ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 เวลาเมลตบเงี้ยนะคุณแม่ชอบบอกว่าให้คุณแม่ช่วยตบไป <laughs> เมลก็จะแบบมาไม่ไม่ค่ะ P'Mel หน้ารังแสงเหรอครับ ใช่แต่ส่วนใหญ่อะชอบเอามาฉีดแบบแขนอะไรอย่างเงี้ยแขนขามันจะแบบดูวิ่ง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 น่ารัก นะคะ ตัวใสสะท้อนแสง สวยเปล่งประกายใช่นะคะ P'Mel เรืองแสงเหมือนคนงานก่อสร้างที่มีเสื้อไม่ใช่ นี่สินะประโยชน์ที่แท้จริงนะคะก็ก็ไม่ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวจะโดนนะคะทุกคน หืม นะคะนี่โหกันแดดทารัวๆรัวๆ เอ้ยก็ดีเหมือนกันนะ ปกติเนี่ยทุกอย่างที่ทำในในเมื่อกี้วันเนี้ย ก็คือทำหลังลงไลฟ์นะคะแต่อันนี้คือทำให้ทุกคนดูเลยนะคะมันก็มันก็อันนี้ดีนะ มันก็สบาย <laughs> ทุกคน <laughs> ไม่ต้องรีบไง แต่อันนี้ก็รีบอยู่นะ นี่แล้วเราก็จะทากันแดดอันนี้ค่ะทุกคน มิซูมิ Tone Up สีม่วง อันนี้ที่เมลเคยป้ายยาทุกคนไปในไลฟ์หนึ่งนะ เพราะเมลชอบมากอันเนี้ย มันดีมาก จนเมลซื้อมาแล้วประมาณ ประมาณสามหลอดทุกคน ซื้อเนี่ยซื้อมาเยอะมากเลยอะ่ะ อืม ซื้อมาตุนทาอันนี้เอาไว้ทาตัว เมลลามกเมลไม่ได้ลามก นะคะ service ไงอ่ะเหรอ เออ service นะคะ service สะท้อนแสงเหมือนป้ายสัญญาณที่สะท้อนแสงตอนดึก ค่ะหืมคือไม่รู้จะเถียงยังไงแล้วนะคะ คือมันไม่ใช่ค่ะ สงสัยอนาคตน่าจะมีอาบน้ำในไลฟ์แล้วครับ เอออาบน้ำในไลฟ์เหมือนลาฟี่หรอ คือแบบว่า คือคือคือเอาจริงนะ คือไม่รู้ว่ามันทำยังไงอะดิอาบน้ำในไลฟ์อะเพราะว่าห้องน้ำมันอยู่อีกห้องหนึ่งอะแล้วที่ลาฟี่บอกว่าลาฟี่เอา เหมือนเอาโทรศัพท์เข้าไปในห้องน้ำแล้วแล้วเราไมค์มันจะได้ยินได้ยินได้ยังไงอะเออ ก็เลยแบบ เอ้ยมันทำยังไงไม่รู้อะทุกคน <laughs> หรือเราต้องเอาอ่างน้ำมาไว้ในห้อง <laughs> สิทธิพิเศษสำหรับช่อง P'Mel ครับ เออมัวแต่เมาส์ตอนนี้จะบ่ายสองครึ่งแล้วเธอ ได้อยู่ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ขอทาขอทากันแดด ขอทากันแดด ขอทากันแดดให้เสร็จแล้วก็จะจบไลฟ์แล้วนะครับทุกคนแป๊บนึงนะแป๊บนึง ไมค์โทรศัพท์ล้วน อ้าวเหรอแล้วแล้วทุกคนก็จะไม่เห็นหน้าเหรอ เอ้ยไม่ใช่ไม่เห็นหน้า ทุกคนก็จะไม่ไม่เห็นขยับใช่ไหม ใช่ไหมเออก็แอบงงเหมือนกันนะ เออมันมันทำยังไงก็ไม่รู้อะทุกคน แต่อย่าเลยทุกคนถ้าถ้าไลฟ์อาบน้ำนี่มันก็จะยาเบ้เกินไปนะ มันจะแบบว่า มันจะแบบลามกเกินไปทุกคนไม่ได้ นะคะ แค่แต่งตัวให้ดูเนี่ยยังขยับโทรศัพท์หนีเลยเนี่ย อืม ทาครีมก่อนนะคะทุกคน อันเนี้ยมันใช้ดีมากเลยนะทุกคน เมลชอบมากเลยไอ้กันแดดอันเนี้ยจนเมลไปซื้อมาเนี่ยตุนน่ะ นะคะเขาก็ไม่ได้สปอนนะคะ แต่ว่ามันชอบชอบเองจากใจชอบมาก ทาทุกวัน ต้องลองถามเอลวีหรือลาฟี่เหมือนเคยทำแนวนั้นอยู่อ๋อเหรอ ได้เลยนะคะ อ้าวรู้จักกันมาตั้งนานคนกันเองมันจะทำตามลาฟี่เหรอ ใช่ค่ะ วันนั้นเห็นลาฟี่บอกอยู่ อยากดูไลฟ์อาบน้ำยังไงถามเอลวินกับเอสตา เหมือนตัว iPhone จะทำหน้าที่เป็นไมค์ไร้สายครับ P'Mel ตัวคอมก็รับเสียงไปครับ อ๋อเหรอ โอ้ งงเหมือนกันนะ ก็เลยแบบมันเชื่อมยังไงก็ไม่รู้อะ เสร็จ อีอี อีอีอูอีอา อูอีอาอีอูอ๋อ ถ้าเมลใช้คำมาให้ดูมันก็ยังไปเออ มันก็เออจริงด้วย ถ้าแบบ ไลฟ์อาบน้ำเฉยๆ ก็จะไม่ดูยาเบ้ <laughs> เสร็จ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะทุกคน ฮ่าฮ่า ฮ่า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  เสร็จเรียบร้อย นะคะ วันนี้เราจะ แล้วเราก็จะจัดกระเป๋าวันนี้ต้องอย่าลืมเอาร่มไปด้วยนะคะทุกคนเข้าใจไหม ร่มเริ่มอะ ร่มเริ่มเนี่ยก็ต้องเอาร่มไปด้วยนะคะ ถือของถืออะไรให้มัน แล้วทำไมของมันเยอะขนาดนี้อะ ของมันเยอะไปปะ ทุกคนของเมลเยอะมาก งงมากนะคะว่ามันจะเยอะอะไรขนาดนี้ ของเยอะแบบ ไม่ไหวแล้วอะ ของเยอะมากแม่ ไม่เป็นไร อย่าบ่น นะคะเราต้องยัดเข้าไปก่อน ของเยอะมาก โอ้ my god ของเยอะมากแล้ว เราชอบลืมด้วยนะขนาดของเยอะขนาดนี้ ก็ยังลืมได้ เดี๋ยววันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ก็จะไปรับเบลค่ะเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ผาสุขเออทุกคน อะไรรู้ป่ะไอ้ลิปที่เราไปซื้อมาใหม่มันเหมือนว่ามันจะหักอีกแหละมันเหมือนว่า มันมันเหมือนว่ามันมันหดแล้วมัน มันหมุนขึ้นมาไม่ได้อีกแล้วอะเนี่ยคือมันไม่อยากไม่อยากจะยอมรับความจริงเลยอะแต่ว่า มันหมุนไม่ขึ้นอะ แล้วเนี้ยไปปุ๊บไปปุ๊บไปซื้อมา เนี่ยมันหมุนไม่ขึ้นอะทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น คือเบลช็อกมากเลยนะแล้วราคาสี่ร้อย ลิปที่ฉันรัก แล้วถ้ามันหมุนไม่ขึ้นอยู่ดีเมลก็คงจะไปซื้อใหม่อยู่ดีแต่แบบเบลเบลเบลเพิ่งซื้อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะ <laughs> เศร้าหรือเมลมันพันเพราะเมลทำตกตอนนั้นหรอ จะร้องไห้อ่ะ มันมีวิธีการดันลิปออกมาไหมอ่ะ เสียดายอ่ะ โอ้ เสียดายทุกคนเศร้า ไม่เป็นไรนะคะทุกคน โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยน่ารัก คึกคัก ดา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 เอ้ยวันนี้เราจะเอา อยาก อยากห้อยแบบ เอาอะไรดีอะ ดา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  คือตอนเนี้ยที่กำลังมองอยู่เนี่ยคืออยากแบบว่า อยากห้อยตุ๊กตา แต่กำลังเลือกอยู่ว่าจะตุ๊กตาอะไรดี อยากห้อยตุ๊กตา กำลังคิดอยู่ว่า จะห้อย ห้อยตุ๊กตาดีไหม คือแล้วเราก็จะไม่ไปไหนสักทีเนี่ยทุกคน เพราะว่า อ่ะไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตุ๊กตาตุ๊กตุ่นไหนบอกรีบผ่านไปห้านาทีแล้วเนี่ย น่ารักอีกแล้วชมไม่หยุด น่ารักน่ารักนะคะ สงสัยน้องลิฟคงไม่อยากอยู่แล้วโอ้ทำไมมันมันถึงแบบ แล้วมันก็ราคาสูงด้วยนะทุกคนต้องสี่ร้อยอ่ะแล้วมันมันจะหมดเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ทุกคนแปลว่ามันต้องไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่าไปทำทุกอย่างเสร็จแล้วอืม เพราะงั้นทุกคนค่ะไว้เจอกันนะคะหวีผมด้วยอะ แล้วก็ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ <laughs> ตอนเที่ยงครึ่งนะคะเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งไม่ใช่บ่ายโมงนะคะหมายถึงบอกตัวเองนั่นแหละ ก็เมลจะตื่นนะคะทุกคนเมลตื่นแน่นอนทุกคนพรุ่งนี้เมลตื่นแน่ๆนะคะเมลมันจะไม่มันจะไม่เป็นเหมือนวันนี้แน่นอนนะคะเมลจะต้องตื่นแน่นอน <laughs> จ้าแน่ใจแน่ใจ ครับสู้ๆกับงานนะได้เลยนะคะ <laughs> ตลกอ่ะ ผมก็ต้องออกไปรับน้องแล้วค่ะพี่เมลได้เลยนะคะเอ้าน้องเลิกเรียนแล้วใช่ไหมเจอกันนะครับนะคะอืม นะคะทุกคน โอเคแล้วทางปลอดภัยนะเด็กดื้อไม่เชื่อ ทำไม ได้ครับจ้าแน่ใจนะเธอแน่ใจค่ะนะคะแน่ใจ ถ้าไม่ตรงให้ทำอะไรให้ดีเลยอืมเดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัย แค่หมอ ไม่แค่หมอ ผมเชื่อใจพี่เมลทนน่ารักนะ <laughs> บ๊ายบายเจอกันครับวันนี้คอนเทนต์สิ่งในหัวอืม ไม่ใช่เธอหลับเพลินนะ <laughs> ไม่ นอนต่ออีกนิดได้พูดแล้วนะ ได้ครับปลอดภัยค่ะไปเดียว เอ้ยอย่าอย่า แล้วมีใครไลฟ์ไหมทุกคนพี่ไฮไลฟ์ไหมจะได้ส่งไปหาพี่ไฮ เอาไม่มีใครไลฟ์เลยไลฟ์เดะไลฟ์เลยทุกคนก็ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนวันพรุ่งนี้นะคะเจอกันนะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บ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 นะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย โอ้บ๊ายบาย ชิงชเวง